ยินดีต้อนรับครอบครัว Life Vantage ทุกทุกท่านเลยนะคะ สู่การประชุมของระบบ Power Vantage ของพวกเรานะคะ ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้จะเป็นวันของการเรียนรู้แบบเจาะลึกผลิตภัณฑ์ของ Life Vantage นะคะ แล้วก็วันนี้เป็นของ โปรไบโอ นะคะ ในส่วนผสมที่เป็นเบต้ากลูแคนในโปรไบโอของ Life Vantage มีความสำคัญยังไงนะคะ วันนี้เราจะได้รับฟังข้อมูลดีๆจากท่านดรซันนี่ นาวาอากาศโท ดรพงศ์ปรณต พรหมมา ซึ่งท่านเป็นผู้อ่านงานวิจัยเกี่ยวกับ Nutrigenomics มามากกว่าหมื่นงานวิจัย สิ่งความรู้ที่ท่านได้นะคะ ท่านจะมาแบ่งปันให้กับพวกเราในวันนี้ ให้เข้าใจอย่างง่ายๆนะคะ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วขอกดไลค์กดหัวใจรัวๆต้อนรับท่านดรซันนี่ด้วยนะคะ เรียนเชิญดรค่ะ
สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักสุขภาพและสนใจในการดูแลสุขภาพทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมนาวากาศโทดรพงศ์ปณตพรหมมานะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การประชุม ก็ผมอยู่ณสถานที่แห่งหนึ่งนะครับ ที่อาจจะเห็นภาพไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ แต่วันนี้หัวใจมาเต็มที่เลยนะครับ โอเคนะครับวันนี้ผลิตภัณฑ์ที่เราจะพูดถึงนะครับ ขออุบไว้ก่อนนะครับ ว่าเป็นผลิตภัณฑ์อะไรนะครับ ก็ที่น้องยุกจิกพูดไปก็ เรียกว่าลบทิ้งไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพูดถึง ส่วนผสมส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับ เดี๋ยวขอ share screen นะครับนะครับ นี่คือร่างกายของเราครับ ร่างกายของเราเนี่ย เขาบอกว่ามีส่วนที่เป็น ส่วนที่เป็นภูมิคุ้มกันนะครับ ดูแลร่างกายของเราที่ซับซ้อนมากๆเลยนะครับ ก็นี่คือร่างกายของเราที่มีวิวัฒนาการมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ โอเค แล้วก็นะครับ เราจะมีสิ่งที่รุกรานร่างกายของเราอยู่เรื่อยๆ โดยเฉพาะสิ่งหนึ่งที่เราเรียกว่ายีสต์เนี่ยนะครับ เป็นสิ่งที่รุกรานร่างกายของเรา แต่ร่างกายของเราก็จะมีวิธีการกำจัดนะครับ หรือการทำลายยีสต์นะครับ สิ่งแปลกปลอมเหล่านี้ ด้วยการที่จะส่งสิ่งหนึ่งที่เราเรียกว่าแอนติบอดีนะครับ ที่เราเคยได้ยินบ่อยๆนะครับ เป็นสิ่งที่จะต้องไปจับที่ตัว ยีสต์นะครับ หรือสิ่งแปลกปลอมนะครับ แล้วก็จะ ทำให้เกิด complement นะครับ หรือเป็นตัวที่จะ ดึง เม็ดเลือดขาวนะครับ ที่จะไปทำลายนะครับ แต่ทราบไหมครับว่า ยีสต์ที่วิวัฒนาการมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับ เวลาเม็ดเลือดขาวนะครับ หรือ neutrophil เนี่ยนะครับ neutrophil จะเข้าไปจับเนี่ย เขาจะเข้าไปจับนะครับ ในสองส่วนนะครับ ส่วนหนึ่งเป็น receptor ที่นะครับเมื่อกี้ที่เราบอกว่ามี เกิด complement ขึ้นมาและอีกส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับอาจจะเป็นขาสองขาที่ต้องไปจับทั้งสองขาส่วนขาที่สองเนี่ยเขาบอกว่าเป็นคาร์โบไฮเดรตนะครับที่มีชื่อเรียกว่าเบต้ากลูแคนเนี่ยแหละครับเมื่อจับทั้งสองอย่างแล้วเนี่ยนะครับจับที่เบต้ากลูแคนเนี่ย ก็จะทำลายนะครับ ก็จะรับรู้ว่านี่คือสิ่งแปลกปลอมที่จะเข้าไปทำให้ร่างกายของเราได้รับอันตรายนะครับเพราะฉะนั้น เบต้ากลูแคนเนี่ยจะต้องปรากฏอยู่ที่ยีสต์ก่อนนะครับเราถึงจะเม็ดเลือดขาวของเราถึงจะทำลายได้หรือว่า neutrophil เนี่ยจะทำลายยีสต์นี้ได้ปรากฏว่าณปัจจุบันเนี่ยเขาบอกว่ายีสต์เนี่ยมักจะไม่พบนะครับไม่ค่อยมีเบต้ากลูแคนนะครับให้เห็นหรือให้กับเม็ดเลือดขาวเราสามารถที่จะไปทำลายได้นะครับเพราะฉะนั้นยีสต์เหล่านี้ก็จะไม่ถูกทำลายนะครับ การเกิดขึ้นนะครับหรือการค้นคว้าวิจัยของบริษัทเคอรี่นะครับที่สร้างเบต้ากลูแคนหนึ่ง สามทับหนึ่งแล้วก็คอมมาหกกลูแคนเนี่ยนะครับถือว่าเป็นงานวิจัยที่ใช้เงินมากกว่า เจ็ดพัน ล้านบาทนะครับนะที่สหรัฐอเมริกาและนะครับจะทำนะครับในชื่อของเวลมูนนะครับชื่อของเวลมูนเนี่ยเราจะเห็นนะครับปรากฏอยู่ที่ ผลิตภัณฑ์ของเราผลิตภัณฑ์หนึ่งนะครับที่บอกว่ามีเบต้ากลูแคนนะครับที่เป็นสัญลักษณ์หนึ่ง สามทับหนึ่งเนี่ยนะครับแล้วก็คอมมาหกนะครับเวลมูนเนี่ยได้รับ การผลิตขึ้นมานะครับแล้วก็นำมาใส่ในส่วนผสมของผลิตภัณฑ์ของเรานะอุบไว้ก่อนนะครับ เมื่อเราทานเข้าไปนะครับลงไปถึงระบบลำไส้เรานะครับลำไส้เราก็จะมีเป็นส่วนพลิ้วๆแบบนี้นะครับเหมือนถ้าเกิดเราลงไปดูในทะเลก็จะเหมือนกับ กลุ่มของ พวกอะไรนะครับปะการังแบบนี้นะครับแต่ Peyer Patch นะครับที่อยู่ตรงนี้ จะดูดนะครับ กลุ่มของเวลมูนที่อยู่ใน กลุ่มของเบต้ากลูแคนที่อยู่ในเวลมูนนะครับเมื่อเข้าไปแล้วผ่านที่นะครับเซลล์ชนิดหนึ่งที่เรียกว่า M cell เมื่อเข้าไปแล้วนะครับ phagocyte นะครับซึ่งเป็น เรียกว่า macrophage เนี่ยหรือว่าเป็นเม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งก็จะดูด กินนะครับ เบต้ากลูแคนเนี่ยเข้าไปสักระยะหนึ่งนะครับเบต้ากลูแคนเนี่ยจะถูกนะครับกลืนเข้าไปแล้วก็ถูกย่อยนะครับให้เป็นส่วนเล็กๆๆๆที่เราเรียกว่าเบต้ากลูแคนนะครับแล้วก็จะอยู่นะครับจะติดอยู่กับเซลล์ที่เป็นเซลล์เม็ดเม็ดเลือดขาวต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเซลล์เม็ดเลือดขาวต่างๆเหล่านี้ไปเจอยีสต์นะครับ เขามีนะครับเขาได้รับการ ถูกเรียกว่าถูกติดตั้ง ตัวเบต้ากลูแคนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการที่เขาไปถึง complement ที่อยู่บนยีสต์เหล่านี้เขาสามารถที่จะทำลายได้อย่างรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือกลุ่มสีขาวๆที่เราเห็นในภาพเนี่ยก็คือนิวโทรฟิลที่มีเบต้ากลูแคนและมีความสามารถที่จะทำลายยีสต์ได้อย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่าได้รับการติดอาวุธที่ชื่อว่าเบต้ากลูแคนไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเมื่อเราทานผลิตภัณฑ์นี้ที่มีเบต้ากลูแคนนะครับเราก็จะได้รับนะครับหรือเราได้รับการติดตั้งอาวุธให้กับเม็ดเลือดขาวหรือนิวโทรฟิลของเราซึ่งเป็นภูมิต้านทานของเราชนิดหนึ่งนะครับในการที่จะไปทำลายนะครับสิ่งแปลกปลอมหรือยีสต์เหล่านี้ได้อย่างรวดเร็วด้วยนะครับ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆนะครับพอทราบไหมครับว่าผลิตภัณฑ์ที่มีเบต้ากลูแคนนะครับชื่อว่าผลิตผลิตภัณฑ์อะไรนะครับ โอเคช่วยพิมพ์ลงมาในแชทได้ไหมครับใครที่ทราบนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่ามีใครตอบมาแล้วบ้างนะครับพิมพ์ในแชทได้ไหมครับ โอเคเดี๋ยวผมเปิดไมค์ให้นะครับเผื่อมีใครอยากจะตอบโอ้คุณชูพัฒน์นะยาชูพัฒน์บอกว่าโปรไบโอนะโปรไบโอพี่หมีนะครับคุณนันนะครับพี่นีอ่าทุกคนรู้นะครับเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์โปรไบโอของเราเนี่ยครับมีส่วนผสมนะครับเบต้ากลูแคนซึ่งนะครับได้ลิขสิทธิ์มาจากบริษัทนะครับ ที่ชื่อว่าเคอรี่นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือหนึ่งอย่างที่มีอยู่ในโปรไบโอของเราซึ่งถือว่าณปัจจุบันเนี่ยเราต้องติดอาวุธให้กับ ระบบภูมิต้านทานของเราให้ดีขึ้นและนอกจากนี้นะครับโปรไบโอของเราเนี่ยยังได้นะครับซื้อสิทธิ์หรือซื้อลิขสิทธิ์ที่ชื่อว่า ดี อาร์ แคป นะครับ ดี อาร์ แคป ก็คือการทำแคปซูลพิเศษที่สามารถทนกรดในกระเพาะอาหารนะครับและทำให้ ห้าสิบสอง นาทีที่จุลินทรีย์อยู่ในแคปซูลนี้เนี่ยสามารถไปถึง ลำไส้ของเรานะครับซึ่งเป็นที่ที่เขาจะขยายพันธุ์นะครับแล้วก็ช่วยทำให้ร่างกายของเรา มีความสมดุลในเรื่องของจุลินทรีย์นะครับซึ่งส่งผลในส่วนต่างๆหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญของโปรไบโอของเรานอกเหนือจากในเรื่องของมีจุลินทรีย์ถึงหกสายพันธุ์นะครับแล้วก็มีถึง หกพัน ล้านยูนิตในแต่ละแคปซูลแล้วนะครับยังมีส่วนผสมของเบต้ากลูแคนที่จะทำให้เรานะครับ เติมอาวุธหรือติดอาวุธให้กับเม็ดเลือดขาวของเรานะครับให้เขาเรียนรู้ที่จะทำลายยีสต์ซึ่งเป็นสิ่งแปลกปลอมที่ทำให้ร่างกายของเรานะครับ เรียกว่าเป็นแหล่งของเชื้อโรคหรือเป็นแหล่งของโรคก็ว่าได้นะครับวันนี้นะครับถ้าท่านใดยังไม่ได้ทานนะครับผมแนะนำนะครับวันนี้ร่างกายของเราแม้ว่าเราเนี่ยจะเป็นสิ่งมีชีวิตหนึ่งชีวิตที่อยู่กับร่างกายของเราแต่เรายังมีสิ่งมีชีวิตถึงหนึ่งร้อยล้านล้านชีวิต ที่อยู่กับเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ตัวเราเองเนี่ยนะครับรวมแล้วเนี่ยเป็นส่วนประกอบของจุลินทรีย์หนึ่งร้อยล้านล้านชีวิตบวกหนึ่งชีวิตของเรา อ่าหรือจะเทียบได้ว่าเราคือนะเราคือ โอเควันนี้มีผู้แชร์ภาพด้วยนะครับเราคือนะครับผู้อาศัยอยู่ ในร่างกายของเราร่วมกับจุลินทรีย์นะครับเพราะฉะนั้นดูแลจุลินทรีย์ให้ดีนะครับและนะเพิ่มภูมิต้านทานของเราด้วย เบต้ากลูแคนนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็อาจจะสั้นๆนิดนึงนะครับแต่ก็อยากให้เพื่อนๆได้รู้นะครับว่าผลิตภัณฑ์ที่เรามีทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นโปรไทนิมเนิร์ฟวันนะครับโปรไทนิมเนิร์ฟทูโปรไบโอแล้วก็ชุด สกินแคร์ True Science ล้วนแล้วแต่เป็น ความสำเร็จทางด้านวิทยาศาสตร์ที่ก้าวหน้าที่สุดเท่าที่จะมีได้ในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าท่านนะครับสนใจในการดูแลสุขภาพและใส่ใจในการดูแลสุขภาพเชื่อว่าผลิตภัณฑ์ทั้งหมดจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทุกคนจะต้องทานไปตลอดชีวิตนะครับแล้วก็ช่วยแบ่งปันโดยเฉพาะในช่วงนี้นะครับมีโปรโมชั่นให้ติดตามนะครับรายละเอียดว่าเราจะสามารถไปเที่ยวในประเทศที่ขึ้นต้นด้วย C นะครับที่อยู่ในยุโรปได้อย่างไรนะครับก็วันนี้ขอฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ